ที่เคารพ ผมนายแพทย์ทศพร เสรีรักษ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่พรรคเพื่อไทย ก่อนเข้าสู่พรบนี้ผมขออนุญาตเรียนปรึกษาหารือท่านประธานนิดนึงก็เกี่ยวเนื่องกับพรบนี้ครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการพิจารณาพรบ อากาศสะอาด ปรากฏว่าหลังจากพิจารณาเสร็จอีกวันหนึ่งเนี่ย มีการเอาไปโพสต์ นะฮะในทางโซเชียลมีเดียเนี่ย เอารายชื่อของสสว่าลงมติ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงไป แล้วก็มีโพสต์โพสต์หนึ่ง ซึ่งเป็นของ ผู้เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองบางพรรค โพสต์ว่าฮ่า หมอทศพร งดออกเสียงพรบอากาศสะอาด แล้วก็เข้ามาถล่มกันใหญ่ ในทำนองว่า หมอทศพรเนี่ย ไม่รับร่างพรบอากาศสะอาด พรรคเพื่อไทยไม่รับร่างพรบอากาศสะอาด รวมทั้งบางคนบางท่านสสพรรคเพื่อไทยนะฮะที่มีการเสนอว่า มาตราไหนที่ยังยังไม่กระจ่างแจ้งเนี่ยให้ กรรมาธิการถอนร่างออกไปทำออกไปทำให้ดีแล้วกลับเข้ามาใหม่เนี่ยก็ไปบิดเบือนว่าเนี่ยพรรคพรรคนี้เนี่ยจะไม่เอาพรบอากาศสะอาด มันก็ทำให้มีปัญหากันครับ นะ ทำให้เห็นว่าเรื่องพรบอากาศสะอาดเนี่ย หนึ่งก็คือ ประชาชนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเข้าใจกันนักว่าการพิจารณาในวาระที่หนึ่งวาระที่สองวาระที่สามเนี่ย คืออะไร สอง พรรคการเมืองบางพรรค เอาไปบิดเอาไปเบือนนะเพื่อสร้างคะแนนนิยมในทางการเมืองแล้วก็ทำลาย พรรคอื่น ผมอยากให้ท่านประธานอยากให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนเนี่ย ช่วยกันไปทำความเข้าใจกับประชาชนนะว่าตอนนี้เนี่ยพรบอากาศสะอาดเนี่ย เราอยู่ในวาระที่สอง เป็นการอภิปราย เป็นการแก้ไขเป็นการพิจารณากันทีละมาตรามาตรา แล้วร่างเดิมร่างรัฐบาลที่เป็นร่างหลักเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสองมาตราแต่กรรมาธิการไปแก้ไข เพิ่มมาตราตัดมาตราเพิ่มอนุมาตรารวมทั้งหมด มีประมาณ สามร้อยจุดสามร้อย แห่ง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าการที่เอาพรบอากาศสะอาดเข้ามาปั๊บเนี่ยจะมานั่งลงมติกันอย่างเดียวว่าเห็นด้วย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 ให้มันจบเร็วๆแต่ท่านท่านวิปที่เคารพอย่ากรุณาอย่าขวางผมผมต้องการทำความเข้าใจกับท่านประธานสภาสักนิดหนึ่ง ทีนี้เนี่ย วิปของบางพรรคหรือ ฝ่ายบางพรรคเนี่ย ก็มีการเอาไปโพสต์ต่ออีกบอกว่า กรรมาธิในสภาเนี่ยพิจารณาสนใจเรื่องถ้อยคำแต่ไม่ไม่ได้สนใจเรื่องเนื้อหาสาระ ซึ่งอย่างนี้ยิ่งทำให้เกิดความเสียหายทีนี้สสเราเนี่ยจะไม่กล้าอภิปรายไม่กล้าแสดงความคิดเห็นแย้งกับร่างของกรรมาธิการละ เอายังไงก็ต้องรับบทรับบทรับหมดซึ่งผมคิดว่า เป็นไปไม่ได้ นะฮะแล้วเมื่อเห็นความเร่งด่วน ของพรบฉบับนี้เนี่ยผมก็แปลกใจนะเมื่อวันพฤหัสที่แล้วมาเนี่ย เราไปพิจารณาเรื่องที่ไม่สำคัญอะไรตอนบ่าย มีสสอยู่ในสภานะ วินาทีที่ผมนับได้น้อยที่สุดเนี่ยสิบคน แล้วตอนเลิกประชุมสภาเนี่ย มีเหลืออยู่สิบหกคน ถ้ามันเป็นเรื่องเร่งด่วนจริงเนี่ยทั้งพรรคฝ่ายรัฐบาลพรรคฝ่ายค้านทุกพรรคนี่ต้องเร่งกันเอาให้เร็วๆแล้วเพิ่มพรุ่งนี้เนี่ยไม่พอหรอกครับเพิ่มวันศุกร์ด้วยนะผมไม่อยากให้ใช้ประเด็นนี้เนี่ยครับพรบอากาศสะอาดพรบที่เป็นสิ่งสำคัญของประชาชนของประเทศชาติเนี่ยเอามาหาเสียงในทางการเมืองเอามาทำร้ายเอามาโจมตีกันนะฮะก็ตรงนี้ฝากท่านประธานด้วยแล้วก็ยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยเราเห็นด้วยกับร่างพรบอากาศสะอาดฮะเพียงแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องการให้มีการพิจารณามาตราทุกมาตราอย่างละเอียดรอบคอบเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ